ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องครับผมมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามพ่อใจพี่น้องพ่อใจเนาะพี่น้องพ่อใจ หรือว่าพ่อสุดใจพี่น้อง นะครับ พ่อใจหรือว่าพ่อสุดใจพี่น้องเลขล็อกเลขคำนวณเลขสูตรเล่า นะครับ เพิ่นเฮ็ดมาโดนเฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้อง นะครับ เฮ็ดมาโดนเฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้อง แต่ก็บ่เคย ออกช่องบ่เคยผู้ใดมาสัมภาษณ์บ่เคยผู้ใดมาสำรวจนี่หยังจักเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดเพราะเป็นวิธีเอาไว้ซื้อเองซื่อๆพี่น้อง เอาไว้ซื้อเองเรียนเองพี่น้อง มักตัวใดเพิ่นจังเอาบ่มักเพิ่นก็บ่เอาพี่น้องมันก็มีสูตรมีอาจารย์มีครูบาคือกัน เนาะ เพิ่นก็มีสูตรมีครูบาอาจารย์คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ก็เลยบอกว่าขอมาลงทางช่องนี่เป็นหยังคลิปแรกหามันหมัน เพิ่นว่าคันบ่ถือมาจะว่ากันเด้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองเรียนเองอีหยังเอาซื่อๆพี่น้อง เพิ่นว่าให้ได้อยู่แต่ว่าอย่าว่าให้กันเด้อบ่ถือมา ว่าซั่น ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเรามีหยังให้พี่น้องเนาะพ่อสุดใจพี่น้องพ่อใจนั่นล่ะแต่ก็เติมสุดไปแล้วนำสิเอิ้นง่ายขึ้น1 16 กค พี่น้อง2566พี่น้อง นี่ครับ แนวทาง พ่อสุดใจเดี๋ยวใส่โลโก้ให้แล้วกันพี่น้อง พ่อ สุดใจ พ่อสุดใจพี่น้อง พ่อสุดใจพันแท้ พ่อสุดใจพันแท้พี่น้องนะครับเดี๋ยวก็ได้พ่อกัน นะพี่น้องกับพ่อสุดใจถ้าเรียกเราเข่าได้พ่อกันแน่นอน นะครับ พ่อสุดใจพันแท้ วิ่งยังพี่น้อง นะครับวิ่งอะไรไปดูกันวิ่งบน วิ่งบนไปที่1พี่น้อง วิ่งบนไปที่1พี่น้อง วิ่งบนไปที่1 จับคู่ให้เราสิจับคู่หยังพี่น้องบาดนี้ จับคู่ให้พี่น้อง เราสิจับคู่หยังให้บาดนี้ พี่น้องมาเบิ่งกัน1 3 1 4 1 8 1 9พี่น้อง นี่ครับแนวทางของ พ่อสุดใจพันแท้พี่น้องครับผม นี่แนวทางของเราเด้อ มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเขามีรุดเป็นธรรมดา บ่มีผู้ใดทราบก่อน บ่มีผู้ใดดูก่อน เห็นก่อนอย่างเป็นแท้พี่น้องนะครับอันนี้คือการคาดเดาอันนี้คือการ คำนวณ คือการนึกคิดจับต้นชนปลาย จับปลายชนกกพี่น้อง ครับผมนี่ก็คือแนวทางของพ่อสุดใจเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดมานานพอสมควร นะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาพี่น้องบ่มีผู้ใดสิแม่นยำ 100% พี่น้อง อาจารย์ดังๆสำนักดังๆ ก็มีคือกันพี่น้อง หลุด คือกันพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บอกความจริงให้ฟังพี่น้องเนาะครับเนาะ มันก็มีพลาดพลั้งผิดพลาดกันหมด สุผู้สุคนพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นงวดแรกพ่อสุดใจพี่น้องนะครับเป็นงวดแรกพ่อสุดใจ ที่เอามานำเสนอเอามานำแสดงทางช่อง พ่อใจดี นะครับ แนวทางดีๆของเพิ่น สิถูกตาต้องใจพี่น้องบ่พี่น้องจะได้จดจำพ่อสุดใจได้บ่ เนาะพี่น้อง พ่อสุดใจสิมีชื่อเสียงทางช่องบ่พี่น้องให้พี่น้องพินิจพิจารณาเล่าเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับมาเบิ่งเลขวิ่งล่างของพ่อสุดใจเล่าให้เลขหยังมา ฝากพี่ต่อน้องวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่าง วิ่งล่างไปที่0โอ้เลขเราต่ำพี่น้องแต่ละอาจารย์ต่างกันเด้อครับอาจารย์ต่างกันหลายครับ แต่ละอาจารย์ต่างกันเด้ผู้หนึ่งสูง ผู้หนึ่งต่ำ เลขนี่มากคนละสูตรกันแล้วป่านนี้พี่น้องเลย นะครับ ว่าสุดใจมาต่ำเนาะ แม่หยังมันแม่ออกมันมาเลขสูงครับพี่น้อง นะครับ เอา มันเป็นไปได้เบิดพี่น้องในเมื่อลูกกลมๆ0ฮอด9เพิ่นบ่ได้เอาตัวใดตัวหนึ่งออกพี่น้องเอาไว้ครบเบิดตัวอย่างพี่น้องเอาไว้ครบเบิดสู่หลักเลขพี่น้อง นะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ทุกอย่างทุกแนว เนาะพี่น้อง เป็นไปได้เบิดเพิ่นจับตัวใดก็ออกตัวนั้นอีหลีพี่น้องบ่ได้ว่ากันจับตัวใดขึ้นมาแม่นตัวนั้นแล้วดิพี่น้อง กองฉลากเพิ่น นะครับมันแล้วบัดนี้มันอยู่กับดวงบุญวาสนาพี่น้องนะครับมักอาจารย์ใดสำนักใด ปะล่องความแม่นกันพี่น้อง เบิ่งติดตามทั้งช่องพ่อใจดีได้เนาะพี่น้องเนาะมักอาจารย์ใดสำนักใดมีทุกรสมีทุกรสชาติมันเข้มหวานเปรี้ยวมีเบิดพี่น้องนะครับเอาพี่น้องมาเบิ่ง ติดตามกัน วิ่งล่าง 0พี่น้องจับคู่ให้มีหยังพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ0 4 0 6 0 8 0 7เนี่ยพี่น้อง แนวทางของเพิ่น เป็นเลขต่ำพี่น้องนะครับผู้ใดมักต่ำ นะครับก็มาทางต่ำเลยพี่น้องเด้อมักต่ำไปใส่สูงบ่ได้เด้อ มักต่ำเฮากับ พาเลยพี่น้อง6ต่ำ8ต่ำ7ต่ำไปก็ว่าไปพี่น้อง4ต่ำก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ต่ำเนาะพี่น้องเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวต่ำสุดคือ01ถึง09พี่น้อง นะครับพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องจังใดพอใจดีก็ขอฝากพ่อสุดใจพันแท้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง FC พ่อใจดีแน่กันแล้วกันนะพี่น้องพ่อสุดใจพันแท้ งวดวันที่16กรกฎาคม2566เนาะครับพ่อสุดใจพันแท้วิ่งบน1นะครับจับคู่ให้กับ13 14 18และ19พี่น้อง ส่วนล่างพี่น้องวิ่ง0พี่น้องจับคู่ให้ก็04 06 08และ07พี่น้องอันนี้งวดแรกของพ่อสุดใจเนาะงวดแรกเอาพี่น้องใส่ไปพร้อม งวดแรกมันสีแหกหมานตัว พี่น้อง งวดแรกแหกหมานตัวงวดแรกนี่พี่น้องงวดแรกของ พ่อสุดใจพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเอาไว้พี่น้อง แคปหน้าจอเอาไว้เป็นสักขีพยานหลักฐานงวดต่อไปนะครับ ว่าเราสิเข้าบ่พี่น้องนะครับ ว่าเราสิดีสิเดินบ่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีในได้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ